สวัสดีครับพบกับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้ก็รีวิวอาหารคนเดินทาง ข้าวไก่เทอริยากิครับที่เซเว่นนะครับ สองร้อยหกสิบ กรัมนะครับ ก็ ราคา สี่สิบห้า บาทครับ ก็แบบพวกนี้เนี่ยจะต้องเจาะรูนะครับสักสองครั้งนะครับ โอ้เดี๋ยวเจาะรูพวกนี้ต้องเจาะรูนะครับ ไว้คนละด้านนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบกิโลแคลอรี่ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าพอไปเวฟแล้วจะเป็นยังไงบ้าง ก็เวฟ สามถึงสี่ นาทีนะครับ เสร็จแล้วก็ต้องเอาออกมา ตั้งให้มันอุ่นทั่วกันอีกครับ อีก สองถึงสาม นาที ก็มาดูกันครับ ข้าวไก่เทริยากินะครับ ดูว่าจะตรงปกไหมนะฮะ ปกเป็นอย่างนี้นะครับ ก็อย่างที่เคยย้ำว่าเรื่องรสชาตินี่ขึ้นอยู่กับความพอใจของแต่ละท่านแต่ละคนนะ แต่ว่า หน้าตาเนี่ยเราเปิดให้ดูกันครับว่าเป็นยังไง ก็ออกมาครับเป็นอย่างนี้ครับ หอมดีครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ ใช้ได้ น่าจะคล้ายๆกับ ที่เชสเตอร์นะ ชิมซอสก่อนครับ หวานนำเค็มตามครับ แล้วก็แบบซอสเทอริยากิฮะ แล้วก็กับข้าวนะฮะ อืม หอมดิ นี่เป็นเนื้อผสมนะ ไม่ใช่เป็นอกไก่อย่างเดียว มีส่วนที่เป็นหนังด้วยนะครับ น่าจะเป็นสะโพกนะ อันนี้เป็นเนื้อสะโพก เอ่อซึ่งดีครับ เพราะว่าถ้าเป็นเนื้ออกไก่เนี่ยมันจะไม่ค่อยอร่อย เวลาเอามาทำอย่างเงี้ย มีหนังด้วย แล้วก็ เป็นเนื้อสะโพกที่ว่าหั่นมา อาจจะมีบางอันที่เป็นอกปนมานะ แต่ก็มีอันที่ไม่ใช่ อกไก่อย่างเดียวครับนะฮะ นี่ครับ ก็ใช้ได้ครับนะฮะ ถือว่า โอเคนะฮะแต่ก็ เวลาทานอะไรพวกนี้ก็ดูปริมาณเกลือด้วยนะครับก็โซเดียมอันนี้เจ็ดร้อยเจ็ดสิบกรัม นะครับก็เจ็ดร้อยเจ็ดสิบมิลลิกรัมนะครับว่า สามสิบ เปอร์เซ็นต์ ของบริโภคได้ต่อวันก็ อาหารพวกนี้จะมีโซเดียมค่อนข้างเยอะนะฮะก็ ต้องระมัดระวังในการควบคุมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับข้าวไก่เทอริยากิ ตาอิซิโกครับ อาหารญี่ปุ่นแบบง่ายๆครับ